สวัสดีครับผมตั้มวรวิชนะครับผมวันนี้นะครับผมมีเพื่อน
สวัสดีครับ
วันนี้ครับผมเราอยู่กับใครบ้างฮะ
เราตูน
อีกคนหนึ่งอ่ะ วันนี้นะครับผมเนื่องจากว่าตูนนะครับเพิ่งเข้ากรุงเทพครั้งแรก
ใช่
จะครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกจริง
ครั้งแรกแล้วไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้า BTS เลยนะครับวันนี้ผมอยากจะให้ตูนเนี่ยมาเป็นไกด์นำเที่ยวให้ผมหน่อย
ไกด์มึงอะต้องนำ
ก็คือกูอยากรู้ว่าถ้าเกิดคนที่ขึ้นรถไฟฟ้าไม่เป็นมาดูคลิปกูอ่ะจะขึ้นเป็นไหม
อ๋อ
เพราะว่าผมเคยทำคลิปวิธีขึ้นรถไฟฟ้าปี 2020 ไปนะครับไม่นานมานี้นะฮะเรามาดูกันว่าตูนจะดูคลิปเนี้ยแล้วจะไปเป็นไหม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยฮะ
อย่างแรกนะ อันนี้เดี๋ยวอะไรไปสถานีอะไร
สยาม
เฮ้ยสยามอยู่นี่ ใช่ป่ะปึ๊บ
เอ้ย
กดสยามแล้วก็เคยดูคลิปตั้มวรวิชอยู่เขาจะบอกว่าถ้าเราไม่มีชำระด้วย QR เราก็ต้องเอาเงินสดเข้าไป ใช่ป่ะ
ไม่แต่กูเคยพูดว่าถ้าเกิดไม่มีเงินก็ใช้ QR ได้แต่ว่ามึงมีเงินไหมมีเงินป่ะถ้ามีก็ อันนี้ก็จะเป็นคนเดียวนะครับ44 บาทอ่ะให้คนเดียวก่อน
อ้าวเหรอ
เราว่าเราซื้อกันก่อนดีกว่าครับผมจริงๆครับมันก็สามารถซื้อได้ที่ห้องตรงนู้นนะครับตูนจริงๆก็ไปบอกให้เขาบอกไปตรงนู้นได้เลยนะ
อ้าวเหรอโอ้ตรงนั้นได้เลยเหรอ
ไหนคะ
ไปสยามครับ
44 บาทค่ะ
44 บาทปึ๊บปึ๊บ นะครับ
โอเคมาด้วยเหมือนกันนะครับสยาม
สยาม 44 ค่ะ
คือ
ขอบคุณที่ใช้บริการ
อ่ะตูนตอนนี้เราได้บัตรมาแล้วทำไงต่อฮะ
รูดบัตร
รูดยังไง ไม่ใช่ แตะ
อ๋อ
ให้เลือกมันมีอยู่สองฝั่งให้เลือกว่าฝั่งไหน
สองฝั่งฝั่งไหนกับฝั่งไหน
มีเนี่ยเคหะกับอีกทางนึงคือฝั่งนู้นใช่ไหมอ่ะให้เลือกไปทางไหน
ฝั่งโน้น
รู้ได้ไง
50-50
นี่มาสอนวิธีการดูก่อนถ้าเกิดว่าอันไหนเป็นสีอ่ะ ก็คือผ่าน
อ๋อก็คือผ่าน
อันไหนที่เป็นสีเทาคือไม่ผ่าน
อ๋อเหรอคือเราจะไปสยามอ่ะ
อ่ะก็ดู
อ๋อสยามอยู่นี่
นี่คือไปทางไหน
อ๋อก็ต้องไป เคหะครับทุกคน
อ่ะนำทางไปเลย
ถ้ากูมาครั้งแรกแทนที่จะนำเนาะ
ฝึกไว้เผื่อครั้งหน้าจะได้มาเป็น นะครับทุกคน ถ้าเกิดให้ใครนำเนี่ยก็ไม่รู้ทางอยู่ดีไง
ครับ
ใช่ไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบ
เราตอนเนี้ย
หัดศึกษากันด้วยนะครับทุกคน
มันเป็นอย่างนี้เหรอครับเนี่ย
ใช่เนี่ยแหละ
ตื่นตาตื่นใจจังเลยผมไม่เคยขึ้นมาก่อนเลยอ่ะ ว้าวว้าว
เวอร์จัดเลย
อะไรกันเนี่ย
โอเคครับ ตอนนี้ฮะ เราก็ถึง สถานีสยามแล้วนะครับทุกคน นี่ ไปสิ ลงยังไง พาผมไปหน่อย ผมไม่เคยปาครับ
เห็นบันไดตรงนั้นไหม เดินไป
แล้วไงต่อ
คืนบัตรให้เขาแล้วก็ออก ดูนะดู
พอตอนนี้
ขอเนี่ยเหรอ ใช่เหรอ
เออ
โทษผิดคิว
<laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะ เป็นไงบ้าง
ก็นั่นแหละ ก็เหมือนขึ้นรถไฟอ่ะแค่อยู่สูงกว่ารถไฟหน่อย
นั่นแหละ อ๋อ เวลาดูก็ยากไหม เวลาดูฝั่งเป็นไงบ้างฮะ
คือถ้าเดินเข้ามามันก็ไม่ยากปะก็แค่เดินเข้ามาบอกว่าอยากไปไหนเดี๋ยวเขาก็บอกเองแหละ
อ๋อ แล้วเวลาดูฝั่งแบบว่าเราต้องดูเอง มันจะมีฝั่งสองฝั่งอะ
เฮ้ย แซลมอน โอเคถือว่าเปิดหูเปิดตาแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆดี
อ่า
ก็ถ้าเกิดใครชอบ ช่องตั้มวรวิชก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
นายเป็นเทสครับผม
นี่ไงปิดคลิปให้ด้วยเป็นไง
ตูน อยากให้นายนำทางอีกรอบ ตอนนี้อยากจะไปพญาไทต้องไปยังไงครับ
ไม่ใช่ทางนี้
ไปพญาไทยังไง
ใช่แล้วล่ะ ทางนี้แหละ
ฮะ รู้ได้ไง เดี๋ยว
อ๋อฮะ
ไหน
อ๋อก็เพราะว่านี่ไง
สีอะไร
สีเทาครับ
แสดงว่า
อ๋อไปไม่ได้ เราไปเลยว่า
ทางไหนอะทางไหน
ฝั่งนี้ครับก็ไม่ใช่อีกแล้วเพราะมันสีเทา เราไปฝั่งไหนครับวินเนอร์ นี่เราไปฝั่งนี้ครับ
เฮ้ย
เพราะวินเนอร์บอกแล้ว
ครั้งนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งทางไหน
วินเนอร์ทางไหนเพื่อนนี่ทางนี้ รู้ไหมทำไมถึงรู้
เพราะว่า
เพราะว่าวินเนอร์ยืนอยู่ตรงนี้ นี่แหละคือเหตุผลก็คือถ้ามากรุงเทพคนเดียวมาไม่ได้ก็พาเพื่อนมาด้วยครับ จบคลิปครับ
เอา
เฮ้ย
ใช่เหรอใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอแน่ใจเหรอ
รู้อ่ะถ้าเพื่อนพามั่วก็นั่นแหละ
เฮ้ยวินเนอร์อาจจะมั่วก็ได้นะ
เฮ้ยวินเนอร์มั่วเหรอเฮ้ยไม่หรอกคนนี้เขามาบ่อยแล้ว
วินเนอร์ทางไหน <laughs> นั่นแหละครับ
อ๋อเขาแค่เดินชมวิวเดินชมวิวเฉยๆสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็ต้องมาขึ้นตรงนี้อยู่ดี
เออ
นะ